ศบาลตำบลสำโรงใหม่ นางพัชริน ทวีกลาง ประธานคณะกรรมการสตรีอำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ จัดโครงการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีสัญจร ในวันนี้เพื่อสนับสนุนกลุ่มสตรีในอำเภอให้มีรายได้ มีอาชีพพึ่งพาตนเองได้ โดยมีการจัดอบรมโครงการต่างๆ ให้กับกลุ่มสตรีในพื้นที่ เน้นการจัดกิจกรรมและเสริมอาชีพที่มีอยู่เดิมในท้องถิ่น พัฒนาให้ดีขึ้นและมีมาตรฐานส่งออก เช่น การสานตะกร้า การจับผ้าผูกผ้าในพิธีต่างๆ การทำดอกไม้ประดิษฐ์ และจัดหาที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์ของกลุ่มสตรีในโครงการโอทอปเพื่อกระจายรายได้สู่ชุมชน โดยคณะกรรมการกลุ่มสตรีอำเภอละหานทราย ช่วยส่งเสริมผลักดัน ด้านความรู้และเงินทุน อีกทั้งยังสร้างความเข้มแข็งให้กับสตรีในอำเภอละหานทราย โดยจะมีการสัญจรในทุกตำบลหมุนเวียนกันไปอย่างทั่วถึงและต่อเนื่อง พิชญาภา ยุวกนิษฐ/ถ่ายภาพ ภัทรพงศ์ ช้างเขียว ทีมข่าวรอบรั้วภูธร 13 สยามไทย รายงาน
รู้จักไหม เคยคุยกับเขาไหม เคยบ้างไม่เคย ค่ะนะคะ แม้แต่บทดูแลชุมชนในหนึ่งนะคะ เราต้องดูแลใครคะ ไม่รู้นะคะลูกติดเกมบ้าง